ใช้หลัก ที่เป็นปกติของเราก็คือเราทำที่ตัวเราเองจ้ะ ให้ดีที่สุด คือการศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ค้นเข้าสู่ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI 30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งผังสำเร็จ เวลา BARAMI 30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรม ทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ในการเป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยเราทำตามต้นแบบ ครูบาอาจารย์ของเรา ที่อดทน คือ BARAMI 30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ ถูกหลอกลวง จากธรรมกิเลส ให้ เป็นไปตามกระแสธรรมของกิเลส ที่หลอกลวง ไม่ให้ ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดย ลงรายละเอียด ให้มีทานศีลสมาธิที่ปกติ ที่เกิดจากการละชั่ว ทำดีผ่องใส ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นการรักษารวบรวมธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เราก็ทำงานหน้าที่อาชีพของเราอย่างสมบูรณ์ไปเรื่อยๆอย่างนี้จ้ะ